เอาละทุกคนก็สวัสดีคนดนด้วยนะครับผมนี่ก็ผมช่องคูปองเกมมิ่งกันแล้วนะวันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่าอะไรวะ ซักผ้าตอนเที่ยงคืนนะ ดูซิว่ามันจะสนุกกันแค่ไหนทุกคนเพื่อนผมชวนมาเล่นด้วยนะ โอ้มี Robux ขึ้นมาเลยอ่ะมินิแล้วก็ตอนจบรับเลยเฮ้ย มึงซื้อปืนไปยิงเลยเออ ไม่ซื้ออ่ะ มึงดูหน้าแต่ละคนดิแม่งโคตรเถื่อนเลย
เออเลิกไหน
เฮ้ย กูขอเป็นเพศชาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟุกมึงอยู่ไหนวะ
เป็นเพศหญิงดีกว่า
หน้ามึงโคตรกวนตีนอะ
ดูหน้า
เรียบร้อยเรามาซักผ้าตอนกลางคืนกันเลย อุ้ย เอาว่ะ นี่มันอ๋อ ผ้าซักผ้าซักผ้าแบบเช่าเฮ้ย
อย่าดิ
กะของ
เฮ้ย
คุณต้องเป็นพนักงานคนใหม่
ผมเป็นพนักงานคนใหม่ที่นี่ใช่ไหม
เจ๋งเลย
เจ๋ง
โอเคไฟฉายเราหยิบไฟฉายมานะตอนนี้เอ้าไฟฉายไม่ฟรีทุกคนจะได้ โอเคทุกคนเราก็มาดูสำรวจดูว่ามีอีหยังบ้างอ๋อ โอ้มีแต่ผงซักฟอกไง
เฮ้ยออกหลังร้านได้ด้วย
เออ
โอ้
เอาไอ้ฟุกปีประตูนี่กูทำเพื่ออะไรเนี่ย
ปิดประตูด้วยครับ ไปที่ด้านหลังและเวลาในการทำงาน
โห
ยามันตื้อไว้มันลง
อ๋อ คือลูกค้าเขาจะมาซักผ้าเนี่ยนะ ประมาณนั้นแล้วเขาก็มาทำงานข้างหลัง
อย่าง
ประมาณนี้โอเค
นี่เหรอมาตรงนี้เหรอ
โอเค ไปที่ด้านหลังและเวลาในการทำงาน มันวิ่งได้เหรอวิ่งไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย โคตรกวนตีน ตรวจสอบหนึ่งในชั้นวางหลักเคาน์เตอร์ ทำไมอ่ะ อ๋อเขาต้องเอาผ้าไปซักฮือเจ้าของ อ๋อเข้าใจแล้วเขาต้องเป็นคนเอาผ้าของเขาไปซักเว้ย เนี่ยโทรนิดๆนะโทรใน Messenger แล้วมันจะได้บูหู แต่จำมันเถอะ ทุกคนแมปมันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวอะไรทั้งนั้นนี่คือถังแก๊สไม่ใช่ถังแก๊สดิเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ ถังอะไรวะถังพ่นน้ำพ่นน้ำนั่นน่ะพ่นน้ำดับเพลิงนะถือว่าเป็นสิ่งที่ สมจริงมาก สมจริงเกินตาจนทำให้แสบตาดิทุกคน
อะไรคือจุดจุดจุด
เฮ้ย ตำรวจมาอุ้ยตำรวจมา ตำรวจมาเร็วเฮ้ยสวัสดีครับคุณตำรวจหน้าคนเหี้ย
หน้าข้องเที่ยเลยตำรวจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่ล่ะฉันควรพูดกับเขามีเจ้าหน้าที่มีปัญหาเลยหรือครับเฮ้ยคุณมาทำอะไรที่นี่ในคืนนี้ ว่าคุณหมายถึงอะไรอ่ะเหล่านี้เป็นชั่วโมงการทำงานของฉันอ่ะ ฟังนะฉันเป็นนักสืบและฉันถูกมอบหมายให้คุณกับพลเรือนใดๆในพื้นที่กรณีคุณไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่ฉันใหม่ที่นี่ฉันมีความหมายอะไรเลยฉันสามารถอยู่ที่นี่ได้แต่ผมทราบว่ามีคนหายไปโดยไม่รู้ระบุชื่อโอเคฉันจะทำ ถ้าคุณเห็นอะไรโทรหาเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น ฉันจะไปลาดตระเวนแถวนั้นแถวนี้ มีคนหายเลย มันจะบอกน่าจะเป็นเราสองคนที่หายไปไม่ใช่ละคิโม
เดี๋ยวมึงดูรถเดี๋ยวมึงดูรถรถแบบ
รถ 4K มา
โอ้
โอ้รถ โอ้โหรถแม่งหมุนเป็นจัสตินบีเบอร์เลย เฮียรอบหมุนสักนิดอะ ไอโฟนเป็นเท่านั้นเขาเติร์ดเดี๋ยวกูตำหลัง เฮ้ยเขาต้องก็เวลาก่อนหรือเปล่า เพราะกูจำได้ว่าเวลาทำงานเขาต้องก็เวลาอะไรเงี้ยใช่ปะแต่มันโมเฮยอย่างสักอย่างเดียวเลย จุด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  ปืนก็ยิบได้
ไอ้มันว่า
ซุปเปอร์เก่า แสดงว่าเขาต้องหนีผีแน่ๆเลยนี่
นี่ไง
ถึงเวลาสำหรับการตรวจสอบแล้วไอ้น้อง เฮ้ย
คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
อ๋อ ทุกคน
น่ากลัว
มาดู
กว่าผีอีกไอ้สัตว์
<laughs> โอเคดีบอกคุณที่สิ่งที่เพียงใด ฮะ โอเคเขามาซักผ้าเขาอ๋อเขามาเอาผ้าหรือเปล่าหรือยังไง โอเคคุณลูกค้าทำตามสบายเลยผมจะซักผ้าจะทำอะไรผมทำได้หมดครับ24 ชั่วโมงเปิดแน่นอนทุกคน อ้าวทุกคน นี่พนักงานคนใหม่นะครับ หน้าตา หล่อเหลาเอาการ เฮ้ย
เยี่ยม
อันนี้เป็นพนักงานผู้จัดการหรือเปล่าเนี่ยผู้จัดการหรือเปล่าเนี่ยผู้จัดการ
ผู้จัดการร้าน
หรือผู้จัดการร้านเลย เว้ยแม่งหน้าอกไม่โคตรใหญ่เลยเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ อ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเตี้ยจังอะ มึงดูอะไรของ
ผู้จัดการมาทำอะไร
มึงดูอะไรเนี่ยฮะมึงดูช่องว่างที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอ หืมดูกูทากาวใส่หน้าเลยแม่งไม่ไหวแล้วหัวล้านเตอะเหลือเกินหน้าตบจริงๆ
ปิดประตูทิ้งปิดประตูทิ้ง
แล้วมึงไปปิดแล้วมึงก็เปิดประตูมึงก็เปิดประตูให้เขาสิเขาเป็นผู้จัดการเลยนะไอ้น้อง
ไม่ต้องเปิดให้มัน
<laughs> สถานที่นี้เหมือนเดิมหมดนะ แสงด้านหลังก็ต้องแก้ไขอื่นๆด้วยนะ เขาบอกว่าอะไรสักอย่างนะทุกคนใครอ่านก็อ่านไปเลยนะทุกคนอ่านไม่ทันจริงไม่อ่านเร็วชิบหายอย่างกับเดอะแฟลชเลย อ้าวเขาไปแล้วไอ้น้องอ้าว
แล้ว ผมมีรถ
อ๋อเปิดได้อะ ดูเขาอ้าวเฮ้ยเขาหายตัวไปเลย
เอ้า
เรียบร้อยหายตัวเลย ไม่บอก
อาจจะมีลูกค้า ทำไมลูกค้าไม่มาเลยวะ
ลูกค้า เออ กูเป็นร้านดังเนี่ยนะร้านดังติดข้างปาชาด้วยนะมีซบด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆ ตั้งร้านบ่ตั้งตั้งร้านที่ไหนบ่ตั้งมาตั้งตรงปาชา
และลูกค้ามาแล้ว
หนึ่งรถเดี๋ยวรถขึ้นทีได้ดูตีหม้อรอบมาหมุน โคตรเทือน
พอแล้วมึงดู
แล้วมึงดูการเลี้ยวของมัน perfect มาก โอ้มึงดูรถเตี้ยกว่าคนแถมอ่ะรถเด็กเล่นอ่ะนี่มึงดูยิ้มแจ่มใสมากโยว่าไม่สันชัย
สวัสดี เข้าเพื่อซักผ้าด่วนนี่เอาเงินไปมันควรจะเร็ว
สนุกกัน ไอ้ฟูหับอย่า แม่งหน้าโหดเทือนอะ ทุกคนดูหน้าลูกค้าเดี๋ยยิ้มแจ่มใสมากเลยอะตอนคืนได้เจออะไรมาแน่เลย แล้วอะไรเนี่ยมีค้อนทุบด้วยโอ้โห เฮ้ย149 Robux เลย เสื้อคือสภาแล้ว
เอาแล้วทำไมคือซักผ้า
คือสภาแล้วไร
สักสักสักผ้าอยู่
คือสภากูเหลียวแล้วไอ้ ปอง เอ้าอ๋อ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 เรื่องว่าหายตัวเป็นไงบ้างครับลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลย
เออทำไมเขามันเหนียวจากร้านจังเลยวะ
ไอ้พวกมันดูรถเขาดูไอ้รถเขาน้อยกว่าตัวคนหรอ
มันดูกูออกมาข้างนอก
ดู ร้อยนี่คือการถอยรถของเขา
ต้น
ดูรถ
มึงดูรอบมาหมุนละ
ล้อมาหมุนอ่ะ
อ้าว
โอ้โคตรเถื่อนเลยทุกคน โอ้ my god
เลี้ยวแบบไหน
เลี้ยวแบบใหม่ปี2077จำเป็นต้อง
เที่ยว
จะเป็นต้องทำเอาขยะ
นำขยะอ๋อ ไอ้ฟูเอาขยะไปทิ้งนี่กูบอกเอากูบอกไปด้วยอ่ะ
บอกมากับกูเร็ว
มันจีมีอย่างลอกหน้าแล้วมันถังขยะอยู่ไหนวะนี่นู่นเหรอ
ๆเออแล้วถังขยะอยู่ไหนอะ
นั่นดิ ตรงนี้หรือเปล่านี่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 
เอา
ไอ้ฟูงไปไหนของมึงเนี่ยกูบอกตรงนี้แล้วมึงเดินไปไหนของมึงนี่ โอเคมาตรงนี้เลนนะ เอาละจังหวะนี้เกมนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเอาขยะเอาไปทิ้งอย่างเดียวนะเราต้องเอาขยะไปทิ้งนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสะอาดของร้านนะ เฮ้ยร้านมันมีความโด่งดังแพร่กระจายแล้วเพราะว่าร้านนี้ติดกับป่าช้าถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้วเฮ้ย
โอ้ย
อี คุณลุงเอทีฮะอี คุณลุงเอทีฮะ อี what the hell เอาขยะไปเดไป
แต่ฉันได้รับแจ้งแล้วคุณกล้ามากที่จะออกมา ร้านนายมาหาอะไรที่นี่
นั่นมันเป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะมึงนอนรับของกันดีตาดำปุดๆเลย
กลับเข้าไปในร้านซักรีด
เออลุงเอทีอาร์ไอ้ซัดไปไกลๆร้านกูร้านกูติดป่าช้า
ปองปิดประตูด้วย ปองปิดประตูด้วย
บปิดแต่บปิดเด้อบปิดบปิดเจ้ากูเตอร์มันต้องมา โอ้ยควาย เฮีย เอาเราเอ้า แล้วมันปิดกูอัตโนมัติเฉยซัด เลยลูกค้าจะมานี่ลูกค้ามาจากเอา ไอ้ลุงไอเดียนไปยังวะ
จุดจุด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปดูไอ้โรงถังขยะ
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าลงในตะกร้า ลงในตะกร้าหลักคือนำเสื้อผ้าส่วนในตะกร้าหลักประมาณนั้น ร้าน
บอกว่า
เฮาดีหมาเฮามีทั้งกระบองเติมรอยซื้อก็รู้บ้างมีไฟฉายคือมีปืนสุดโหดแล้วก็กาวสุดโหดไม่รู้ว่าทำอะไร
ก็ใส่แล้วทีมันใส่ไม่ได้
ไหนวะ นี่หรอ ผ้าเหม็นเหม็นคุณลูกค้า ผ้าเหม็นเหม็นของคุณลูกค้า เปิดเพลงเนี่ยม่วนดิ
กูใส่ไปแล้ว10 ล้านรอบแม่งก็ยังไม่เสร็จ
นี่หรือเปล่า
เดี๋ยวก็ถูกขยะ
ตะกร้าล้างตรงนี้หรือเปล่า
หมดเลย อ๋อ
แล้วมึงเอาขยะไปทิ้งกันนะมึงสั่งขยะมานะเอ้าแล้วกูถือค่ะ
ใส่ชุดผม
เปลี่ยนตะกร้าหลักด้วยตะกร้าเก่าที่ด้านหลัง ด้านหลังไหนของมึงนี่ ตะกร้าไหนของมึง
อ๋อตรงนี้หรือเปล่า
เอาไปเดี๋ยวกูขวางขยะแล้วแม่ง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเคกูเปลี่ยนละ อย่างนี้ อ๋อก็หมายถึงว่าลูกค้าเขาบริการได้กัดเอาผ้าของคุณลูกค้าเนี่ยมาทำการ ซักผ้าในตะกร้าและฟุ่มมึงยังเอาขยะไปทิ้งแต่เฮ้ย รถเขาโคตรเท่ละ ต้อนรับลูกค้าต้อนรับลูกค้า
เดี๋ยวกันเรียก
โอ้บอกมึงดูกันเร็ว เรื่องเขาจนกูละเอือเรียบร้อยตาย รถโคตรเก่าอ่ะเยสรถโคตรหรูอ่ะ
เขา
ป๋อง เฮ้ย
ไอ้แต่เด็ก
เหี้ยเด็กหน้าตาโคตรทุเรศละ
ก็บอกอยู่ว่าเปิด24 ชั่วโมงไอ้ควาย
เออถามพันหน่อย ไม่ต้องสนใจฉัน อ้าวไอ้นี่หายตัวไปไหน
เอาแล้วไอ้นี่แม่งไม่ให้เงินไอ้สัตว์
เออ ไอ้นี่เป็นเงานี่ เดี๋ยวกูเตะเอาจะลานละบ่คือเข้าอ่ะ มันอย่างมันนี่ ยืนเอ๋อมองเครื่องซักผ้า คว้าขวดสารฟอกจากด้านหลังและเครื่องซักผ้าที่เครื่องทำความหมายไว้
ไอ้เด็ก น่ะ
ไปฮื้อมันดิแม่ง อ๋อเราใส่เพิ่งใส่กระถั่วหลิ ไอเด็กนี่ซักผ้ากี่เครื่องนี่สรุปนี่ไอ้เหี้ยเด็กนี่ถ้าเป็นโรยไอ้ รถหรูเงา เหี้ยได้ขับมาได้ไงวะรถยังหรูอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย เด็กเปิดไปไหนมาแล้ววะ มึงจ่ายตังค์ดิ อ้าวสรุปมึงจ่ายก่อน ดังนั้นทั้งหมดนี่ก็ราคาเท่าไหร่$4ต่อการโหลดลังหรือคุณจะเป็นต้องระมัดระวังคุณรู้
ร้าน
อะไร
อะไร
ฉันเคยอยู่ที่นี่และฉันเห็นคนอย่างคุณที่ทำงานที่นี่หายไปอ้าวเหี้ย ไอเด็กนี่
อีเวนต์มันจะเหลืออ่ะ
มีฆาตกรอาศัยอยู่ในเมือง
มีความ
ถ้าผมเป็นคุณผมจะเอาใจให้นี่
มันชื่อว่า customer นะ ใช่ก่อ เนี่ย
เออ
customer ชื่อโคตรเท่ละ แต่หน้าโคตรเหี้ยหึ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
นี่เสียงของมึงนี่ เดี๋ยวตึงเสียงแป๊บนึงดิ
หลังล่าง
เสียงเงาอย่าง เดี๋ยวบอกเราอ้วนไอ้ดีฮามาหมอ
พ่อเมียกูทำไมไอ้สัตว์
มึงมีนุ
เออเขาขยับไปที่นั่นไหม
ยิงไม่ได้
ทิ้งว่าได้ยังว่าได้บอกคือทิ้งนุเอออะไร
เดี๋ยวรถแบบ เพอร์เฟก
ดูดิลูกค้าเขาจะมาแหมก่อ
เกมไม่เห็นอะไรจับสแกนเลยเนี่ย
เออปัญญาอ่อนนะพอกูเดินออกจากร้านไปละบ่ทำละงาน ดูดิลูกค้าอุ้ยเดี๋ยวนะ
เชี่ย
เดี๋ยวนะ
ผมฆาตกร
ฆาตกรไหน เห็นจะมีอะไรเหี้ยขี้โม้สัตว์มึงแค่ไฟดับเฉยๆเลยนะ
ที่มีคนยืนอยู่ด้านล่าง ยืนพอน้องอีเข้าเติม
ผมกู้โมมีอ่ะ เฮ้ยรถมาแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกคนต้องการอะไรดีครับเดี๋ยวผมล้างรถให้ไหมครับคุณลูกค้า เฮ้ยบอกไอ้นี่ยังก็ไข่บุหูนี่ บ่ต้องเข้า เฮ้ยฉันไม่ได้พยายามล้างแต่คุณขายผลิตภัณฑ์ที่นี่ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ แล้วการน้ำยาปรับผ้านุ่มและกล่องสบู่ของคุณรู้สิ่งดีนี่คิดว่าฉันขอฉันดูไปนำไอเทมของมันที่มันบอกเอามาให้มัน
ต้องการอะไร
สวัสดีครับลุงอ่ะเอาไปมึงพอใจยัง ขอบคุณที่ขอบคุณฉันเป็นหนี้
เป็นหนี้คุณ
ทั้งหมดนี่คือ 10 ดอลลาร์เอานี่
ทั้งหมด10 ดอลลาร์
ขอบคุณครับ หยิบตังไปใส่เคาน์เตอร์ไป ไอ้ลุงนี่สงสัยแปลกๆนะ แปลกๆเนาะ ดูครับ
ในโลกอ่ะไม่ต้อง
โอ้มัน
รถ
ดูมีขี่รถถอยหลัง ย่าโคตรตึงรีบรถเลยแหวนแหวนรีบรถโคตรเถื่อน
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถแม่งหายตัวไปเลยอ่ะ เฮ้ย เชี่ยไข่วะ
เฮ้ย
ไข่วะ เหี้ยกู
มองเห็นเหมือนเราไหม
ป่องก็อยู่นี่นะมึง
เมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงเนี้ย
เออเฮ้ยรถตู้รักเด็กไอ้เหี้ย โอ้มันดูการจอดรถของมันดูไอ้ป่องโคตรเถื่อนละ เฮ้ย คุณป้าโอ้รุ่นมนุษย์ป้าเลยเหรอ ฉันคิดว่าฉันทิ้งเสื้อที่นี่ไว้คุณสามารถตรวจสอบได้ไหม คุณรู้หรือไม่ว่าจริงคุณนั่นว่านี่คือสถานีที่ฉันอยู่ที่นี่
นี่เสื้อผ้ามือ
custom <laughs> อ๋อ customer คือลูกค้าหรือเปล่าแปลว่าลูกค้าเปล่าวะ เห็นจื่อแล้ว
เพียงแค่ถาม
ค้นหาเสื้อผ้าที่หายไปแล้วมอบให้ลูกค้า แล้วกูจะไปหูเกาเสื้อผ้าอยู่ตรงไหนอีดอ
ตะกร้าหลักตะกร้าลองเลยตะกร้าลอง
นี่ไม่ใช่เสื้อผ้าของฉันโอ้ดี
โอ้ยควายเหลืองมากอีซัดเหลืองมากคลิปนี้จะมีคำหยาบต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ชม โอ้มี
เอาแล้วไม่ให้ซื้อแล้วไม่ให้ตังกูอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
อีนี่หายอ้าวซื้อรถแล้วหายไปเลย
เออหายตัวไปแล้ว ทุกคนนี่คือการขับรถใหม่ในปี
มันก็เป็นควัน
2077 ข้างหน้านี้โอ้ my god เป็นการขับรถที่ perfect มากๆว่าฆาตกรแน่ๆเลยไอ้คนที่หายไปอะคือฆาตกรอะ คนที่ มันจะมาฆ่าห้องคือฆาตกรหน้าปก
แต่ว่าเกิดอะไร
ตรวจสอบด้านนอกและดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้อง
กูได้เดี๋ยวกูตรวจสอบอุ้ย
ว่า ก็ลูกไปตัวเลย
เชี่ย
ไอ้สี่ตะโกนเลย
เหี้ยอันนี้ไข่อ่ะ ตำรวจจะข้างนอกด้วย
ตำรวจ
ท่านคุณต้องการอะไรไม่ได้รับอนุญาตที่นี่สถานที่นี้ ทำงานที่รับสถานที่ที่นี่ฉันได้รับอนุญาต ถ้าคุณได้แจ้งเตือนเกี่ยวกับสิ่งใดๆคุณเรียกตำรวจทันทีนะอย่างลาเล อย่าลังเลคุณรู้ไหมว่าฆาตกรอาจจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
งั้นกูเรียกตำรวจละ
เราไม่รู้ว่าฆาตกรหน้าตาเป็นยังไงแต่ถ้าคุณเขียนคำพ้องที่น่าสงสัยคุณรู้ต้องทำอะไร
พองกลับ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 
กูว่ากลับก่อนดีกว่า กลับเข้าไปในร้านซักรีดแล้วเจอฆาตกรไหมไม่เจอครับ ปิดอัดหน้าเลย ว่า ดูข้างหลังของความปลอดภัย ดูข้างหลังเพื่อความปลอดภัย
มาละ
ลูกค้ามาแล้วเหรอ
เหมือนขนมเลยอะมึงว่าไหม
ไหนวะ แม่งเหมือนขนมชิบหายเลย กูแดกแม่งให้หมดเลย เฮ้ย
เอ้ยลูกค้ามีเลือด
ลูกค้ามีเลือดอ่ะ ลูกค้าครับเป็นไรลูกค้าเป็นไรหรือเปล่า
ใครทำ อะไร
ไม่เป็นไรใช้เวลาให้คุณที่นี่เปิดเสมอใช้ชนิดของรีบร้อนที่นี่ดังนั้นให้ทำธุระของฉันอย่างรวดเร็ว ตามสบายครับ อ้าวไปเลยซักผ้าเลย What is all that real or his shirt ทำไม เหตุผลอะไรถึงทำให้เลือด
สีแดง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันขอโทษฉันรู้ควรสนใจธุระสิ่งสีแดงของเสื้อคนคุยอะไรอ๋อเหรออย่าไปสนใจมันเลยมันเพียงแค่อุบัติเหตุฉันมีบางสิ่ง
มันมีเกียรติส่วนคุณใจไม่ใช่อย่างอื่น คุณเหลือใช้งานพยายามซักผ้า แค่ค่าสุดธุรกิจของคุณเองจะโอเคพูดถูกฉันคือต่างมากกว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ
นี่ยินเสียงนี่ไม่ได้ยินเสียงเพลงนี่ เห็นจะมีเหงาสักอย่างนี่ฟูมึงจู้เล่นกูนี่
จริงเสียงมันกระจกแตกเลย
ข่อยเหี้ยละเห็นจะตกแต่ของมึงเหมือนจะมีเลย ตั้งหนังต่างบ้านก็บ่มี ขี้โม้ไว้ ขี้จู้เบบีกันนี่หวะ กระจกแตกก็ต้องกระจกแตกตรงนี้มันจงมีแค่1 2ก็3 4เองมี4บาน
มีเล็บแอนติดอะไรไม่รู้
ปิดเพลงด้วย เครื่องซักผ้ากำลังลุกใหม่เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเนี่ยนะตรงเนี้ย จัดการ เอาแล้วกูจะได้นี่
ไปไม่จะได้ดิ
ไฟไหม้นิดหน่อยเอง ป๋องจุดเดี๋ยวกูจุดเทียน
เออเอาน้ำมันหลาดต่อ
น้ำมันลาดแม่งเหี้ยเผาลานทิ้งแล้วก็ลาออกจากงานเลย
โลกค่ะ
โอเคทุกคนก็ไม่รู้ว่าจังหวะนี้มีอีหยังเข้ามาในบ้านเราแล้วน่าจะเป็นฆาตกรสุดน่ากลัวสุดน่าพิศวงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่รู้คือทำงาน24ชั่วโมงเฮ้ยไอเด็กนี่เหรอหมอ
ไม่ กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อีกแล้ว
ไอ้ฟูมึงหลอนละเสพยามา5 เม็ดแล้ว
จริงนี่กูพูดจริง
กูเป็นพยาน
ชิโม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะครับ
โอ้โหหน้าตาแจ่มใสมาก
แก
อยู่ว่าไม่สันชัย
แต่กำลังมองหาคุณเคยเห็นสวมเสื้อสีเขียวหรือไม่
เมื่อกี้ไง
ดีหวังว่าฉันจะไม่เสียเขาไปนะฉันจะกลับมาที่นี่เพื่อตรวจสอบอีกครั้งถ้าฉันไม่พบเขานะ มาเพื่อไอ้เหี้ย
เอ๊ะจี้หรือเปล่า
มาคุยเลยวะ
ค่าถาม 10ดอลลาร์ เนี่ยเสื้อสีเขียวในถุงขยะ
<laughs> เออที่เฉยๆในถุงขยะนะ มึงบอกไปทิ้งก็บอกไปทิ้งไอ้เหี้ย ตะเกียไอ้มึงหูจะเอาอะโวคาโดกินจุอ่ะ
อะ
ไอ้มึงหูจะไอ้เอาอะโวคาโดกินจุเหงากว่า นี่มันกินจุจนเข้าโรงพยาบาลนะ
บอก
ไอ้แต่มันตอนแรกตอน2017อ่ะมันกินของดีเว้ยสักแป๊บนึงมันเริ่มกินของอ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็อ้วนแบบเหงาละ
อ๋อ ไอ้รถคันเดิมอีกแล้ว
ทุกคนเดิมแต่คนละคนนะ ไอ้เหี้ย แม่งหน้าจีนมาเลยอ่ะ
อีนี่แม่งน่ากลัว
ยี่หาว ยี่หาวเหล่าชื่อครับ ฉันจะช่วยฉันได้อย่างไรบ้างฉันกำลังมองหาผ้าขนหนูที่ฉันจะซื้อ
ฉัน อะไรเธอหา ผ้าขนหนูที่จะซื้อ
พวกคุณขายสิ่งเหล่านี้สองนั้นหรือไม่ใช่เราทำ มึงไปเย็บผ้าขนหนูมาดิตรงหันไหน
ตรงไหน
กูหลังมึงนี่โมเห็นหรือไง
หลัง หลังเขาเปิดเนี่ยขนาด
เอาไปอีดอ ขอบคุณ แล้วนี่ราคาเท่าไหร่
10 ดอลลาร์10 ดอลลาร์พี่ 30 ดอลลาร์
30 ดอลลาร์ 100 กว่าบาทเลยครับราคาสถานแห่งนี้กำลังสูงขึ้นดีคุณรู้ว่ามันเป็นอย่างไรไม่สามารถรอที่จะออกจากพื้นที่นี้มีข่าวลือที่มันกลัวมากเกินไปกับสถานที่แห่งนี้ฉันไม่สามารถกลับไปอีกต่อไปคดีล่าสุดแต่ไม่ได้มันขอให้ปลอดภัย ให้เงินสดลงในเครื่องบันทึกสด ชิชิงเรียบร้อยเรามีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ มันปิดประตูให้กูเลยออกจากร้านไปเนี่ย ไม่ปิดประตูให้กูเลย
หวย
เอาไอ้น้อง
ของเรา
รถโอ้โห
น่าสั่นเลย
จัสตินบีเบอร์เลยรถผมเนี่ยตึงจัด
ที่นั่นโจสันเลย
ทุกคนขอดูแป๊บนึงนะ ขออนุญาตดูแป๊บนึง โอเคน้อง โอเคอัดอยู่20 กว่านาทีแล้วไอ้น้องไอ้ฟงเป็นเอ่ยของมึงนี่ หมองหน้าโคตรเทือนละเหมือนมึงเมายามา
โอ้ย
รถสีเหลืองมารถแท็กซี่เหรอ มัวใจรถอย่างวะรถแท็กซี่แล้วเนาะ ต้องรับลูกค้าดิ
ว่าดิ
อุ้ย เอา จำสแกเหรอกูบอกกลัวไอ้ฟุ้งไม่รู้รอหน้าเคาน์เตอร์ เฮ้ย สวัสดี คุณอยู่ที่นี่คนเดียวมาเหรอ ไม่เนาะ
ของคุณ
อยู่สองคนในสัตว์คุณถามมาทำไม ดูหน้าลุงเขาดิโคตรหล่อเลย ไม่รู้จะหล่อไปไหน หล่อจนแสบตาเลยน้อง ส่วนไอ้ฟุ
แต่คุณฟังโมเดลดิ
กก็ทำเหี้ยอะไรของมันไม่รู้
เปลี่ยนไปการลูกค้าเอามูลูกค้าขับรถยนต์
โอ้
จ่าย 500
ลูกค้าจ่ายค่าเสียหายมา500 ล้านบาทค่าจับ ค่าขับรถชนตู้ขวดน้ำ นี่คือเงินสดเลข <coughs> โอเค ลูกค้ามันไม่รับผิดชอบหาเลยดูดิ จัสตินบีเบอร์ชัดๆว้าวรถถลายไปด้วยความเรียบร้อยด้วยความสง่างาม แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วหายตัวไปเลย ไม่บอก
จุดจุดจุด
หายไป
ตัวหน้าจอได้กว่า
Open 4 2 4ที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วอ่ะฉันนึกว่าฉันจะรอที่แคชเชียร์นะโอเครอที่แคชเชียร์เลยเนาะ
ไปให้ครับ รอที่แคชเชียร์ปอง
ตัวหลังล้าน
ใช่แบบ
ตัวหลังล้าน
จากร้านใกล้ๆ
ตัวหลังล้านมีอย่างก็
เรือสำรวจเรือสำรวจ
โทรหาโทรหาโทรหา
โทรหานะกลิ้งกลิ้งนะ telephone นะ เดี๋ยวกูตัวเดี๋ยวกูพออย่างเหอะ
ตัวของมีปกตินะ
แล้วสักแป๊บนึงมันจะมีช่องให้เขาออกไปแล้วก็อยู่ที่นี่
ออกดิ
อองหรือไปแค่นั้น
ฉันกำลังไปที่นั่นตอนนี้
เสียงคนเดิน หรือเปล่าวะ กว่าเราเปิดประตูหลังร้านไปละ ตำรวจข้างหน้ากูเห็นตำรวจแล้ว
เหมือนใกล้เช้าแล้วนะ
ใกล้เช้ากับเหี้ยแล้วมึงดูเหมือนเดิมนี่
เฮ้ยนิวรถ
เอาตัวมาโคตรเร็วแล้วเร็วกว่าชีวิตจริงครับ
เออ เว้ยคนเดิมคนเดิม
เฮ้ยไอ้ตำรวจเดิม
นี่เสียงกรีดร้องมาจากไหน เสียงดังเรากลับมาจากร้านของต้องทำโอเคอย่างที่ฉันบอกให้อยู่ที่นี่จากฉันจะกลับมา กูบรอกูไปละกูไปละกูไปตัวเนี้ย
รอให้นักสืบมา
ไปฟูขึ้นรถหลังเขาแล้วก็ไปเลย วัน
ปองมาปองมานี่
ไปปล่อยหายตัวไปบ่ได้แล้วตึงไง อุ้ยเออปิดตัวเอง เฮ้ยทุกคนเอ้าปิดประตูเพื่อน ว่ามาฉวยโอกาสฆาตกรมาแน่นอนเลยกูว่าเตรียมรอออกจากหลังล่าไปเลย
หัวทะลุ
ผมว่ามาแน่เลยที่คาดเดา 200% จากหมอดูใบ เชื่อมจิตน้องไหน ตื้อเฮ้ย
เฮ้ย
เอื้อ
เรียบร้อยตำรวจตายตำรวจตาย
เอื้อปืนที่
เฮ้ยอะไรอะทุกคน เสียงนั่นเหมือนเสียงปืนตรวจสอบ
ตรวจสอบ มาจากไหน
หลังล่าง หลังล่างนี่สุดใจสุด
มึงมีแอล มึงมีอย่างเดสกามึงมีอย่างเลย
ฟังมาหน้าร้านฟังมาหน้าร้าน
หน้าข้างๆเขาละ
มึงมีอย่างสแตนเนี่ย
หน้าข้างๆฟัง
มันไปบ่ได้เฮ้ย ตำรวจตาย
เฮ้ยตำรวจตาย
โอ้ my god มีปืนด้วยหยิบไปเลยเอากูเตรียมยิงแล้วไอ้น้องใครมากูยิงเลย
ว่าให้เรายิง
ยิงฆาตกรทิ้ง
รีบกลับเข้าไปในร้านซักรีดแล้วโทร911เอาปืนที่คุณของนักสืบคุณอาจจะต้องใช้มันใช่กูต้องใช้แน่นอน บอกกูยิง
ก็หนึ่ง
เดี๋ยวกูยิงละหัวคมๆมาอยู่โอเคละ
เฮ้ยกระสุนเปลือกกระสุนโคตรหนัง
ไอ้พวกกระสุนเปลือง กระสุนเปลืองนี่ใจบ่เป็นประโยชน์เหงาเลย ว่ารอด
แล้วอันนั้น
ว่า ไอ้เฟิงพอหลังล้านเอาไว้พอหลังล้านเอาไว้ พลังถูกตัด พลังงานถูกตัดฉัน อะไรอะไรอะไร ยังไงเนี่ยกูบ่เห็นเงาสักอย่างนี่ออกอองบ่ได้ด้วย เอาหลังล้านเอาหลังล้าน
แล้ว
ยิงแล้วลุมยิงเลย
เอาหลังล้านเอาหลังล้านหลังล้าน
หน้าร้านมาหน้าร้าน
ยิง
หน้าล้าน
ปองมาช่วยกูยิงปองมาช่วยกูยิง
กูบ่ฮู้ กูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่ มาดิมาดิยิงเลยยิงเลย ซัด
มาหลังวาดมาหลังวาด
มาหลังลาดแล้ว
ไปไม่ได้
รอรอรอเข้ามา
รอสเตลมันเลยรอสเตลมัน
รอมาอีกรอบรอมาอีกรอบ
ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ลุมยิงมัน เดือดดูเดือด
มันเป็นเฮียแล้วล่ะเดี๋ยวกูยิงเอากระสุนหมดแล้ว
เอาไปกู
กระสุนมีหมดจำกัดนะกระสุนมีหมดจำกัดนะ ยิงปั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 งแล้วหัวโยนคมปัง
อ๋อแล้วยิงตรงเลย
ปังเฮ้ย
ป้า
แล้วหัวโยเคมคมแล้วหัวโยเคมคมคมแปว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 แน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 วแล้วหัวคมแล้วหัวคม มึงมานี่มึงมานี่
เออ
กระจอ
ร้อย
กระจอ
มันหนีไปแบบรอบมีแบบรอเลือดนี่แบบรอเลือด
กระจอไอ้โดนปืนกูไป ฆาตกรหนีไปแล้วไอ้น้อง
ฮะ ไอ้พวกไอ้กี้
ปองกูยิงสาดกระสุนเลยอ่ะ
ไอ้คือรถหนีเลย
เรียบร้อย อ้าวจบแล้วเหรอ
เอาหนีเลย ไปทำงานแล้ว
อันนี้ช้างจบหลอดไปได้
โอ้เชต ฉากจบรอบไปได้แล้วทุกคนถือเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยอ่ะทุกคน น่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันมี รู้นะว่าปีฉากจบตายแค่นั้นแหละ
Affect your สักอย่างเนี่ยผมอ่านไม่ออกทุกคนเราสามารถไปแปลกันได้นะอ่านไม่ออกจริงๆเอายังยิงกันได้อยู่
เราสามารถฆ่าฆาตกรได้
เอาทุกคนจบเลย
จบแล้ว
จบเลยไอ้น้อง เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะผมฮอดิส
ควรหาเกม
เอาแล้วผม
อื่น
ได้อ่ะก็ขอปิดคลิปแป๊บนึงก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจของผมที่ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะผมสำหรับนี้ พี่ฟุกกับพี่ปองวันนี้ขอจากลากันก่อนเพียงเท่านี้ผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าผม see you.